ที่ทำการปกครองจังหวัดบุรีรัมย์
ที่ทำการปกครองจังหวัดบุรีรัมย์
งานสำคัญ งานนี้ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันสมเด็จพระพุทธยอดฟ้ามหาราชานุสรณ์เจ็ดกันยายน ถนนทั้งสี่ทิศ ของพระบรมราชานุสรณ์แห่งนี้พระสงฆ์นิกรทั้งปวง ทุกหมู่เหล่า เราจังหวัดบุรีรัมย์ เมืองแห่งความจงรักภักดี โอกาสแห่งการแสดงกตัญญูกตเวทีและร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น บัดนี้ได้เวลาตามที่กำหนดไว้แล้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ พร้อมด้วยคณะบุคคล กลุ่มองค์กรอีกทั้งคณะนักศึกษาทั้งมวลได้พร้อมใจกันประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
นักศึกษาทั้งหมดตรง นฤชาโกษาศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านประจำหน้าที่จุด ด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์กราบเรียนเชิญ ทุกท่าน
ลงตลับ
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับทริปนี้นะคะ ไม่ได้พูดอะไรมากเลยค่ะ มีแต่ถ่ายถ่ายถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าหรือว่า ปีหน้านะคะ เรามาเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกพระองค์ การประกอบคุณงามความดีทั้งมวล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้วันที่ เจ็ด กันยายน เราทุกคนได้มีโอกาสสำคัญ